<laughs> ได้มุดน้ำแน่มั้งวันนี้มาคัก เห็นไหม พ่อซื้อสระว่ายน้ำมาให้ โอ้ผุนน่ะ มุดน้ำ <laughs> ถึกใจคัก <laughs> เดี๋ยวแม่จะเอาน้ำใส่ให้เยอะๆนะ เอา เอา <laughs> พ่อเพิ่นยิ้มปุยปุยพี่น้อง เห็นลูกเล่นน้ำ หืม มันสนุกเหรอลูก มันสนุกจังเลย อืม เพราะว่าอยู่ในบ้านน่ะ เขาเล่นน้ำครับพี่น้อง เขาเล่นน้ำที่เอาให้ดื่มน่ะ อืม มุดน้ำหาปลาเลย มุดน้ำหาปลาเลย <laughs> เยี่ยมมาขึ้นเยี่ยมมาเล่นเด้อ เปียกบ่ให้นอนน้ำเด้อ นั่งเฝ้าลูกเล่นน้ำ <laughs> ไข่แน่มันมักน้ำหมอนี่พี่น้อง อ้ายบ่ได้เด้ มันปากน้ำพี่น้องน้ำเย็นเจี๊ยบเลยเด้น่ะ นั่งลงเร็ว นั่งลงเลย มันก็ส่ำเด็กน้อยน่ะพี่น้องมักเล่นน้ำ <laughs> มันหนาเลยพี่น้องหนาหนา <laughs> พอซื้อมาสองอ่างพุ่นเด้พี่น้อง ที่แรกข้อยว่าสิอาบของข่อยเขาสิลาดปูนแล้วของข่อยเอาใส่ มันหนาวโพดพี่น้องน้ำก็เย็นแท้บ่ไหวดอกบ่ไหวข่อยบ่ได้เป็นคนมักน้ำปานนั้น <laughs> ข่อยก็ย้านน้ำหนาวเดี๋ยวสิเอาปลามาปล่อยอยู่ <laughs> อาบในอ่างคนน่ะพี่น้องบักอันนี้เข้าบ้านถ้าข่อยเปิดห้องน้ำไว้บ่ไปเล่นน้ำในอ่างโลดพี่น้อง เออเขาไปนอนในอ่างหั่นนะเขาก็เปิดน้ำใส่มันโลดโอ้ย โอ้ยลอยหมด เอา Your phone. You have your phone with you. <laughs> สิเล่นน้ำเบิดมื้อเลยนี่บักนี่ อ้อหันดากมาหยังน้ออ้าว เดี๋ยวก็ได้เปลี่ยนน้ำอีกเดี๋ยวเถอะ สิได้หาพลาสติกมาอันห้อง ห้องมันยาง <laughs> บ่ขึ้นแล้วบาดนี้ นอนลงลูกนอนลงอ่ะนอนลงนอนลงอ่ะนอนลงนอนลงเร็ว เอาหน้ามุด <laughs> จักหน่อยก็ลอยนี่จักหน่อยก็ลงน้ำนี่ <laughs> หมาขี้ร้อนค่ะพี่น้องข้อยยังหนาวอยู่อากาศ แต่ว่าเขาเนี่ยบ่เทิงแอร์แอร์เปิด เปิดทั่วบ้านเพราะว่าเปิดให้สัตว์ด้วยเนาะแล้วก็ พัดลมจอหน้าอีกเนาะ เอาเฟซ่าบ่หืม เอาแชมพูไหมลูก เอาแชมพูไหม นั่งลงติล่ะนั่งลง <laughs> มันก็สิม่วนแหน่เนาะพี่น้องเนาะม่วนคืออั่น มันคือเด็กน้อย น้ำเต็มท้องแล้วมั้งกินน้ำนะ มานั่งดูแจ็คเป็นมานั่งดูแจ็คอาบน้ำเป็นเพื่อนหืม ใครจะมาชมแจ็คบ้างเนาะแจ็คอาบน้ำนะฮะ ไอหมาจอมดื้อเนี่ย ไอหมาขี้ดื้อเนี่ย หมาขี้ดื้ออาบน้ำ เล่นน้ำเนี่ยไม่ได้อาบน้ำเล่นน้ำ